ผมพามาชมนะครับสำหรับเจ้าคูโบต้านะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับรถสภาพสวยๆนะครับสีเดิมๆนะครับคันนี้เก็บแค่สีคันล่างนะครับยางถือว่าสวยทั้งสี่เส้นนะครับเพื่อนๆนะคันนี้รถจดทะเบียนปีห้าหกคันนี้นะครับขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปีห้าหกได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับมาพร้อมกับผานพวนนะครับเจ็ดใบนะครับยี่สิบหกนิ้วนะครับแต่น่าจะเหลือประมาณใบยี่สิบสี่นะครับใครสนใจนะครับทางร้านเราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับมาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับใครที่สนใจผ่านไปผ่านมานะครับอยากได้รถตัวใหญ่ๆนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบเทอร์โบนะครับเหมาะกับงานลุยไร่งานบุกเบิกนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบสวยๆเลยนะฮะ อ่า ใครสนใจนะครับรถไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ ระบบถือว่าพร้อมใช้ครับเก็บงานในแบบสภาพเดิมๆนะครับไม่ชั่วโมงมันเลือนๆแบบนี้ครับลูกค้ามันไม่เห็นแล้วนะครับมันไม่ขึ้นแล้วใครที่สนใจนะครับตัวนี้ทะเบียน เจ็ดเก้าห้าหนึ่งบุรีรัมย์นะครับมีแผ่นหลังคาแตกมุมหน่อยนะครับคันนี้ผมขายตามสภาพนะครับผมขายตามสภาพที่รีวิวนี้นะครับใครที่สนใจอ่ะผมให้อุปกรณ์ครบสามชิ้นเลยแล้วกันนะครับให้ด้านหน้าให้หางให้โรตารี่มาจัดโปรโมชั่นนะครับจบจบอยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน สำหรับคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู คันนี้นะครับใครสนใจไม่ควรพลาดนะครับเครื่องดีเกียร์ดีระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
Dirty funkin' beats.